สวัสดีค่ะพบกับ JEje เมาท์มอยซอยซีรี่ย์สำหรับวันนี้ JEje จะมาแนะนำซีรีส์ทางฝั่งพี่จีนเขาแนวรักโรแมนติกแฟนตาซีที่งานดีสวยหล่อกันทั้งนั้นยิ่งพระเอกหนุ่มดีแลนหวังเนี่ยออร่าความหลัวพุ่งแรงทะลุจอมากเลยจะแม่กับซีรีส์เรื่องรักนิรันดร์ราชันมังกรคือเรื่องตั้งแต่ตอนแรกมาถึงตอนนี้เนี่ยนะประมาณสามสิบตอนแล้วว่าเขาเดินเรื่องมาได้ดีมากเลยนะคะไม่อืดแค่สามชาติก็ปาไปสามสิบตอนเองค่ะเบาๆและเป็นจุดเริ่มต้นในชาติที่สี่ด้วยคิดว่าน่าจะหมดชาตินี้นางเอกก็คงไม่เกิดอีกแล้วแหละคือเรื่องเดินมาเนี่ยไม่น่าเบื่อเลยนะฉากตัวโกงตัวร้ายเนี่ยก็ไม่มากเกินไปไม่ทำให้เสียอรรถรสกับความฟินของคู่พระเอกที่เป็นเจ้ามังกรกับนางเอกที่เป็นมนุษย์พอตัดฉากความรักหวานฟินของคู่พระนางก็เปลี่ยนเป็นคู่รักคู่กัดให้ฟินกันอย่างต่อเนื่องกับคู่พระรองที่เป็นท่านเจ้าประมุขหอหลัวเฟิงคู่กับน้องปีศาจนกที่สุดแสนจะทะเลนที่ชอบยั่วโมโหให้ท่านเจ้าหอเนี่ยพิโรธได้ทุกทีแต่กว่าท่านเจ้าหอจะรู้ตัวว่ามีน้องนกเข้ามาอยู่ในหัวใจแล้วก็ต้องให้ท่านเจ้ามังกรอย่างพระเอกนี่แหละให้คำชี้แนะแถมเป็นกูรูสอนจีบหญิงให้อีกทีแรกคู่นี้ไม่ถูกกันสู้กันจนจะเป็นจะตายแต่พอมีความรักที่นางเอกกับน้องนกเนี่ยสนิทกันก็สงบศึกช่วยเหลือกันอย่างดีดีถึงขั้นชวนมาลงอ่างแช่น้ำด้วยกันเลยค่ะคุณอะฮือเจอฉากนี้เข้าไปกำเดากระฉูดแล้วแบบนี้นางเอกยังจะเป็นอยู่ไหมอ่ะแต่ความรักของพระเอกที่เป็นเซียนมังกรเนี่ยกับนางเอกที่เป็นมนุษย์ก็ต้องมีอุปสรรคกันอยู่แล้วนะคือเจ้ามังกรผู้ไม่ชอบใส่เสื้อเนี่ยได้รับบาดเจ็บจนตกมาอยู่บนโลกมนุษย์เหมือนกับงูน้อยธรรมดาตัวหนึ่งแล้วนางเอกเนี่ยเป็นคนคอยติดตามคุณหนูก็เข้ามาเห็นเข้าคุณหนูก็เลยบอกให้นางเอกเนี่ยช่วยงูไว้นางเอกก็เลยพาเจ้างูน้อยเนี่ยมารักษาที่ห้องพอตกดึกท่านเจ้ามังกรก็แปลงร่างเป็นมนุษย์แล้วก็นอนข้างๆนางเอกนางเอกก็นอนกอดเจ้ามังกรแบบเนี้ยทุกคืนพระเอกก็คิดว่าที่นางเอกชอบพูดว่าเป็นคนนอนติดเตียงเนี่ยติดเตียงซะที่ไหนติดข้าต่างหากฮู้ฮู้ฮู้ฉากนี้หวีดหนักมากท่านเจ้ามังกรก็ร้ายไม่เบานะพ่อคุณรู้ว่านางเอกนอนดิ้นก็แปลงเป็นคนให้นางเอกนอนกอดทุกคืนพอพระเอกหายดีก็เฉลยความจริงกับนางเอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเอกเนี่ยคือเจ้ามังกรพอทั้งสองมีใจให้กันจะสารภาพรักกันอยู่แล้วเชียวอยู่ๆคุณหนูก็ถูกปีศาจหมาป่ากัดพิษลามไปทั่วร่างจนวิญญาณคุณหนูเนี่ยออกจากร่างส่วนน้องนกนะคะที่เป็นเสมือนเพื่อนสนิทของนางเอกเนี่ยก็คือคิดอยากจะลบรอยแผลเป็นบนหน้าผากนะคะที่เป็นจุดรอยดาราโรยเนี่ยก็เลยจะต้องไปขโมยพินของเจ้าประมุขหอจนถูกจับได้ก็เลยถูกลงโทษให้เป็นสาวใช้ของท่านประมุขหอแล้วก็บังเอิญได้ยินว่าถ้าคุณหนูตายเนี่ยนางเอกก็จะต้องตายด้วยเพราะสองคนเนี่ยสาบานเป็นพี่เป็นน้องกันหากจะตายก็ต้องตายพร้อมกันเจ้าประมุขหอก็ต้องการวิญญาณของนางเอกพอดีที่มีพลังหยินสูงมากเอาวิญญาณนางเอกมาสร้างเป็นปราการเมืองที่ร้าวแล้วพระเอกพอรู้เรื่องนี้ก็ไปจัดการเอาวิญญาณคุณหนูกลับมาเพื่อจะไม่ให้นางเอกตายแต่เจ้าประมุขหอก็มีข้อแลกเปลี่ยนหากพระเอกจะเอาวิญญาณคุณหนูไปพระเอกก็จะต้องแต่งงานกับคุณหนูสามชาติพระเอกก็เลยตกลงพอถึงวันพระอาทิตย์ทรงกลดที่ทั้งคู่นัดแรกของแทนใจกันนางเอกก็กำลังจะสารภาพรักแต่พระเอกกลับบอกให้นางเอกเนี่ยลืมพระเอกซะพระเอกรู้ว่านางเอกเสียใจแล้วไม่ยอมตัดใจจากพระเอกบวกกับชะตาของนางเอกจะต้องแต่งงานกับผู้ดีอีกคนนึงถึงจะช่วยให้ชะตาของนางเอกเนี่ยรอดจากครอบครัวคุณหนูในอนาคตที่จะโดนข้อหาก่อกบฏพระเอกก็เลยหวังดี ยอมเป็นฝ่ายเจ็บปวดเอง พระเอกก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนความทรงจำที่นางเอกเคยทำกับพระเอกให้เป็นความทรงจำที่นางเอกเคยทำกับคุณชาย ที่นางเอกจะต้องไปแต่งงานด้วยแทน พอนางเอกแต่งงานก็ไม่ได้มีความสุขเลยสักนิด คุณชายทำตัวเฉยชา ห่างเหินนางเอก จนหมดภพชาตินี้ พระเอกรู้ว่านางเอกจะต้องไปเกิดอีกชาติหนึ่งก็มารอส่งนางเอกไปอีกชาติหนึ่ง พระเอกเจ็บปวดทนไม่ไหวที่จะต้องเป็นคนรักษาสัญญากับเจ้าประมุขหอ เจ้าประมุขหอเลยแนะนำให้พระเอกเนี่ยถอดเกล็ดมังกรตรงหัวใจ แล้วเอาไปใส่ไว้กับคนที่จะต้องเป็นคู่ครองของคุณหนูในภพชาติต่อไป เพื่อหลอกตบตาสวรรค์ แล้วภพชาติต่อมานะคะนางเอกก็มาเกิดในหมู่บ้านชนบทเป็นลูกสาวชาวบ้านธรรมดา พระเอกกับน้องนกเนี่ยก็เลยปลอมตัวมาเป็นเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกัน แล้วพระเอกก็ให้หิ่งห้อยนางเอกไว้ถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยให้เปิดขวดหิ่งห้อยนี้ได้เลย พระเอกจะมาช่วยในทันที พระเอกก็เอาแต่รอนางเอกทำไมไม่เปิดขวดหิ่งห้อยเรียกเขาสักที ก็เริ่มงาน หัวฟัดหัวเหวี่ยง เจ้าประมุขหอก็เริ่มใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวที่น้องนกหายไปนาน เอาแต่อยู่กับนางเอก นางเอกก็ช่างปล่อยหิ่งห้อยได้ถูกเวลาซะจริงๆ ที่ทั้งสองหนุ่มปลอมตัวมาเป็นนางเอกคลายความเศร้าในใจให้พระเอก แต่ท่านเจ้าประมุขหอก็ตบหิ่งห้อยแบนตะและแตะแต่คาหัวเพื่อนพระเอก ที่เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเหมือนกัน แอบยั่วแอบอ่อยพระเอกอยู่บ่อยๆ พอพระเอกไปหานางเอกนะคะประมุขหอก็ได้การไปแกล้งน้องนกต่อ น้องนกชิงชิงเลยขอให้ประมุขหอช่วยแก้อาคมที่ประมุขหอสะกดนางไว้ แต่กลับแก้ไม่ได้ พอรู้ว่าพระเอกเป็นคนแก้อาคมให้น้องนกเลยทำให้ประมุขหอแก้อาคมที่ทำไว้กับน้องนกกลับมาเป็นปกติไม่ได้ แถมพระเอกยังทำร้ายจิตใจว่าจะเป็นคนดูแลน้องนกแทนเอง ประมุขหอก็เดือดสิคะงานนี้ สองหนุ่มเปิดฉากสู้กันซะเละเทะ จนน้องนกมาเห็นฉากที่กำลังเข้าได้เข้าเข็มกันพอดีฉากนี้ก็แซบไม่เบาเลยนะจ๊ะ น้องนกก็เลยเชิญให้หนุ่มๆเชิญต่อกันได้เลยจ้า พอหายหัวร้อนก็เลยมาช่วยกันทายา หวีดเข้าไปอีกจ้า ทั้งนางเอกทั้งน้องนกคงยังไม่จำเป็นแล้วแหละนะตอนนี้ ท่านเจ้ามังกรก็เจ้าเล่ห์เกิดหลอกให้ประมุขทายาให้แล้วก็ชิ่งหนีมาแช่อ่าง จนประมุขหอตามมาถึงที่ พระเอกเลยชวนแช่อ่างรักษาแผลด้วยกันเลยจ้า เจ้ามังกรที่มีความรักมาก่อนประมุขหอเลยแนะนำให้ประมุขหอเนี่ยกล้าจีบหญิงหน่อยแหมมีความรักมาก่อนทำมาเป็นคุย ทั้งๆที่ความรักของตัวเองก็มีอุปสรรคซะเยอะแยะซะเหลือเกิน ยิ่งตอนนี้พระเอกก็อยู่ใกล้นางเอกก็มีแต่จะทำให้นางเอกตายเร็วขึ้น เพราะพลังของพระเอกเนี่ยลดลงไปทุกทีหลังจากที่คอยช่วยนางเอก แล้วยิ่งอยู่ใกล้นางเอกก็ไปดูดพลังของนางเอกอีก พอจบภพนี้นางเอกก็ไปเป็นแม่ทัพหญิงผู้เก่งกาจ ใช้ชีวิตโสดขึ้นคานโดยมีเจ้ามังกรปลอมตัวเป็นทหารคอยอยู่เคียงข้างจนตายจนจบชาตินี้ไป พอขึ้นไปสวรรค์จะได้แต่งงานกับท่านเจ้ามังกรรูปงามอยู่แล้วเชียว เจ้าเพื่อนรักคิดไม่ซื่อกระดานมาขัดจังหวะ เสนอให้นางเอกไปเกิดอีก จะได้บำเพ็ญเพียรให้เหมาะสมกับพระเอกที่พระเอกเนี่ยเป็นเซียนอยู่แล้ว จะได้ครองรักกันยาวนาน แต่นางเอกดันไปเกิดในสำนักคุนหลุนที่เป็นสำนักปราบปีศาจและมีอาจารย์ที่จ้องจะคอยปราบปีศาจมังกรซะนี่แหมความรักกว่าจะได้คู่กันนี่ทำเอาคนดูลุ้นน้ำหมากแห้งกันพอดี เราก็ต้องมาตามดูกันต่อว่าความรักที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคของพระเอกอย่างเจ้ามังกรเนี่ยกับนางเอกที่เป็นมนุษย์จะลงเอยเช่นไร ที่มีความต่างกันซะเหลือเกิน ส่วนความรักของประมุขหอกับน้องนกชิงชิงก็ยังคงเป็นปริศนา ความทรงจำที่หายไปของประมุขหอกับหญิงปริศนาที่เป็นความทรงจำอันเลือนลาง มักจะเกิดขึ้นตอนอยู่กับน้องนกชิงชิง ประมุขหอนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ไปหาในหนังสือดวงชะตาทั้งอดีตและอนาคตก็ไม่เจอ รู้สึกเหมือนประมุขหอจะมีความรักที่ต้องเจ็บปวดและเศร้ามาก และมีเงื่อนงำบางอย่างแน่ๆ ยิ่งตอนที่ สามสิบ เนี่ย เพื่อนสนิทที่ไม่ซื่อกับพระเอกน่าจะพยายามวางแผนทำอะไรสักอย่างแน่ๆ แต่ตอนนี้ความรักของท่านประมุขหอแล่นฉิวไม่รอเจ้ามังกรเลย คนดูก็ยิ่งฟินจิกหมอน กับการเกี้ยวสาวของท่านประมุขกับน้องนกชิงชิงที่พร้อมเปย์ทุกอย่าง แถมประมุขหอยังวางแผนครอบครัวให้น้องนกชิงชิงรีบบำเพ็ญเพียรจะได้เป็นเซียนเร็วๆ จะได้อยู่ครองรักด้วยกันตลอดไป แหมน่าอิจฉาน้องนกซะจริงๆ ได้แต่หวังว่าคงไม่ลงเอยด้วยความเศร้านะ เพราะเปิดเรื่องมาถึงตอนนี้รักกันดีมาตลอด เรื่องคงจะพลิกให้เสียน้ำตากับคู่นี้กันบ้างและ และทั้งหมดนี่ก็เป็นการสปอยพล็อตเรื่องคร่าวๆ พอหอมปากหอมคอถึงตอนที่ สามสิบ นี้นะคะ ถ้าใครชอบเรื่องแนวประมาณนี้ ก็ตามไปชมความรักของทั้งสองคู่นี้กันได้เลย ตอนนี้ยังเป็นซับไทยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์รักโรแมนติกแฟนตาซีที่น่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งเลย ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ซี จี อะไรต่างๆเนี่ยอลังการงานสร้างมากเลยค่ะ ซีรีส์ดองไว้หลายเรื่องมากๆ และซีรีส์ดีๆก็เตรียมจ่อเข้ามาเยอะมากจริงๆ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ซีรีส์รักนิรันดร์ราชันมังกร เป็นเรื่องที่น่าปักหมุดรอตามเก็บอีกเรื่องนึงเลยล่ะค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเจเจเมาท์มอยซอยซีรีส์กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรีวิวปนสปอยของเจเจ เดี๋ยวเจเจจะมารีวิวซีรีส์เรื่องต่อๆไป ทั้งทางพี่จีนและทางฝั่งพี่เกากันเลย มาใต้ตาดำไปพร้อมๆกัน แล้วพบกับเจเจในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลากันไปพร้อมกับเบื้องหลังความฟินของเจ้ามังกรกับนางเอกสาวสวยของเรา ที่กว่าจะผ่านไปแต่ละฉากนักแสดงก็เขินกันจนตัวบิดตัวงอเลยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
来快一点，OK 吧？